หวาน เอาดิ
ไม่
ข้าวใส่ด้วย ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย
ไม่
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
มาพบพ้อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินทุเรียนนะครับทุเรียนถึงฤดูกาลทุเรียนแล้วครับลูกพี่ นะ ถึงฤดูกาลทุเรียนแล้วครับตอนนี้นะครับผมเนาะกับน้องผู้เก่าคือเก่าครับผมเนาะคนดื้อนะครับผมเนาะลูกชายเดียวนะครับลูกชายหลานะครับ
หนึ่งสองสาม
อะไร เล่นอะไรนี่ นะครับ
เล่นผีผุดขึ้นมาจากดิน
โน นะครับผมเนาะนะครับก่อนกินจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวคำมีนะครับพอเลี้ยงเดียวกับน้องผู้เก่าในเด้อครับมื้อนี้พาพี่น้องกินทุเรียนหมอนทองนะครับผมเนาะแซ่บๆนะครับหน่วยใหญ่เติบนะครับหาผู้ มีแต่ผู้ใหญ่พี่น้อง ผู้ใหญ่เลยครับ นะผู้ใหญ่เลยมื้อนี้นะครับผมเนาะ
พ่อ พ่อพ่อ
ครับ มีน้ำด้วยเอ้าโอเคเอ้ามาเลยลงมือเลยน้องภูจัดการครับพี่น้องครับมาซิมเบิ้งครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมีผักเลยได้ครับพี่น้อง ทุเรียนกินทุเรียน <laughs> แซ่บๆเหมือนกันครับมา หวานเอาดิ
ไม่
ข้าวใส่ด้วย ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ย
ไม่ ไม่
หวาน หวานมากเลยครับ อากาศร้อนเอาพี่น้อง พูใหญ่ๆเลยครับ
ลูกใหญ่กว่า
นี่จะเป็นคลิปที่ ของกินแพงที่สุดครับ
อันนี้อันใหญ่นะครับ
เห็นไหมล่ะ ยกมาเห็นไหมล่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนครับ หวานเลยครับหมอนทองในหน่อยนึง ไม่รีบมาก ไม่รีบมากครับ หวานมั่นครับ โอ้หวานมั่นครับ นั่งดีๆสินั่งดีๆสิ อร่อยไหมน้องปู อืม อืม อืมอืมไว้ข้างบนนี่ไว้ข้างล่างนี่ลูก เป็นไงอร่อยไหม อร่อยมากไหมครับ อร่อยมากเลยเหรอ พูดดี
ไม่อร่อยเลย
ๆหืม
มันจืด
มันจืด
ลูกนี้มันจืด
จริงเปล่าลูกหวานก็มี จืดไปเส้น
ลูกนี้
<laughs> หวานกระดอก
หมายถึงเปลือกมันน่ะจืด
กิน นวลมันตัว ขยับอีกนั่งอีกนั่งนั่งนี่ ขยับอีก
ทุกคน
น้ำ ทุกคนน้ำ
ตอนไหนอะไรทำไมมันตกตลอดเลย นะ จะเรียกว่านอนกินเลยเหรอครับ
เอ้า
เหลือแค่สองภู
เหลือแค่2ภูเองนะครับเอากินต่อกับพี่น้อง6ภูนะครับเอาให้หมดเด้อ
ดู คือว่าหนูชอบทุเรียนมากเลย ระดับภูละ
หวานตั้งใจหน่อย กินก่อน กินดีๆ
ขอวางไว้ก่อน
ทำอะไร ทำอะไร โอ้
ไม่ใช่นั่งสมาธิหรอก ปลุกวิญญาณยุด
ฝึกวิทยายุทธโอ้
วิญญาณยุด ไม่ใช่ ปลุกวิญญาณยุด
ยังพูดเรื่องอื่นกินทุเรียนเดียว
หนูปลุกอะไรอยู่พ่อรู้ไหม หนูปลุกอะไรอยู่ ปลุกพลัง
กินต่อเร็วๆ
ดูอิ่มแล้ว อิ่มแล้วเชื่อหนู หนูอิ่มแล้วเชื่อหนูนะ หนูขอไปยัง หนูขอไปกินนะ
หวานจริงๆครับพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ
พ่อดูท้องหนูก่อน พ่อดูท้องหนูก่อน
ฟังเหรอดูดิ
ฮะ
มาดูดิ
ฟองแล้วฟองแล้ว
นั่งลงนั่งลง กินเยอะท้องป่องแล้วอ่ะฉัน ตรงนี้น้องภูเก็บไว้รอน้องภูกินนะ
จะไปกินตอนเที่ยงเอ๊ะ
ไปไหนไม่ให้ไป <laughs> อยู่ก่อน ไม่จบคลิปเลยเดี๋ยวก่อน
Let's go let's go go มา
โอ้โห โอ้ฝนกระลิ่นมากพี่น้องนะครับ ว่าจะไปทายอยู่หน้ากับย่านฝนตกแบบนี้นะครับมันครึ้มนะครับเนาะ
หนูว่าแล้วให้ถ่ายอยู่บ้าน
ถ้าอยู่บ้านในฝน กระลิ่นมากคือเก่าครับ <laughs> ดินใจสังกะสี
เลิกกลับรถ
เอามานั่งเร็วมานั่งดีๆ นะครับผมเนาะ โอ้ไม่ต้องไปฝึกอะไรแล้ว นั่งดีๆ นะครับ ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ที่เข้ามารับชมคลิป
ที่เข้ามาจะรับชมคลิป
นะครับผมเนาะ
ให้กับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องภูเก้ากับพ่อด้วยนะครับ
ครับผมอย่าลืมกด ซับตะไคร้เนาะให้กับน้องภูเก้าด้วยนะครับนะครับไว้ <laughs> นะครับผม
แต่ว่ากดบอกให้ถึง 5,000 แต่ก็ถึง 5,000 อยู่ดี
เอา 5,000 เลยเหรอ
โอ้ย ถึง 5,000 ก็ถึง 5,000
<laughs>
วันนั้นอ่ะหนูบอกให้ถึง 5,000 ก็ถึง 5,000
ครับผมเนาะ นะครับไปบ่เมิดครับผมเนาะเหลือคนละผู้กับน้องผู้เก่านะครับเนาะหวานแห้งพี่น้อง นะครับจังใดก็ขอฝากไล่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อเลี้ยงเดียวกับน้องผู้เก่าในเด้อครับผม
หวาน
นะครับเดี๋ยวไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคลิปถัดไปเด้อนะครับมื้อนี้ฝนตกแล้ว
คลิปตอนเที่ยงนะครับคลิปตอนเที่ยงเพราะเรายังกินไม่หมดครับ
<laughs> มีคลิปตอนเที่ยงอีกเดียว <laughs> นะครับผมเนาะสำหรับวันนี้บ่าวคำมีกับน้องผู้เก่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปถัดไปเด้อพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เอาค้างเลยค้างเลย